ซออาซาซาซาก็โอดอกดกดกด สะกดสะกดสะกด สนุกสะกด
สวัสดี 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 สวัสดีเด็กๆทุกคนดูดูดูว่า วันนี้เราจะมา สนุก กับตัวอสนุกกับตัวอ สนุก กับ ตัวอ โอ อา โอ เอ โอ แอ โอ อิม โออีกาโออัญชัน โออบอุ่น โอเอียงโออ่าน โออมยิ้ม โอ อ่างโอ เอว โอ แอ โอ อิม โออีกาโออัญชัน โออบอุ่น โอเอียงโออ่าน โออมยิ้ม โอสนุกจัง
สวัสดีค่ะเด็กๆ ได้เวลามาสนุกกับพี่เอม และ เสียงดนตรีมาร้องเพลงด้วยกันค่ะ วัน นี้พี่เอมมี สระ มาให้รู้จัก เด็กๆที่น่ารัก มาเพิ่มความคึกคักให้สระ ที่น่ารู้จัก สระ อู เราได้เจอกับพยัญชนะตัวอกันไปแล้ว แล้วถ้าตัวอเจอกับสระ อู จะเป็นยังไงบ้างนะ อเจอกับอู อ อู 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 อูคูเลเล่ อเจอกับอู ออู อู อูไม้เอก อู อู่รถ อเจอกับอู อ อู อู อูไม้โท อู้ อู้งาน อู อู อู้
สระอู สระอู
เด็กๆ คะ เรามาสังเกตกันดีกว่าค่ะ ว่ารอบตัวของเรามีสระ อู อยู่ที่ไหนบ้าง สระอู อยู่ไหนนะ สระอู อยู่นี่ไง รออู รู รูปอ รู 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 สระอู อยู่ไหนนะ สระอู อยู่นี่ไง ออู อู อูถอ อูด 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 สระอู อยู่ไหนนะ สระอู อยู่นี่ไง พออู ภู พออู ภู ภูเขา ภูเขา สระอู อยู่ไหนนะ สระอู อยู่นี่ไง ฮออู ฮู ฮูกอ ฮู นกฮู นกฮู สระอู อยู่ไหนนะ สระอู อยู่นี่ไง ดออู ดู ดูกอ ดู กระดู กระดู ในพิพิธภัณฑ์มีรูปอูฐ ภูเขา นกฮูกและโครงกระดูก สระอูมีอยู่รอบตัวลองมองหาดูนะคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อน้องฮัน สอ อู งอ สูง
นิทานอ่านเพลิน ณ ดินแดน ไกลแสนไกล มีปราสาทใหญ่ บนภูเขา ผู้คนมักได้ยินเสียงร้องไห้เบาๆ เจ้าหญิงน้อยขี้เหงา เศร้าเสียใจ ตอนเกิดมาร่างกายอ่อนแอ ท่านพ่อท่านแม่ มีรับสั่ง พี่เลี้ยงและแม่นมต้องระมัดระวัง เจ้าหญิงเป็นดั่งแก้วใสเปราะบาง เจ้าหญิงเติบโตแข็งแรงงดงาม แต่ก็มีคนคอยตาม เป็นขบวน จะอ่านจะเขียน จะเดินในสวน ทุกเวลาล้วนมีคนจับตา เด็กๆชาวบ้านพากันวิ่งเล่น เจ้าหญิงเห็นก็วิ่งไปหา กลับถูกขวางถูกอุ้มกลับมา กลัวพระราชา จะว่าเอา นั่งมองวิวเห็นที่ต่างๆสวยงาม จึงไปถามว่าเที่ยวได้ไหม ได้คำตอบเดียวคือคำว่าไม่ เจ้าหญิงเสียใจไม่ได้ไปที่ไหนเลย ชีวิตนี้อยู่แต่ในวัง ทำตามสั่ง ขัดไม่ได้ ของเล่นเสื้อผ้าตุ๊กตามากมาย แต่มิตรสหายสักคนก็ไม่มี น่าสงสารนกน้อยในกรงทอง นกน้อยน่ารัก จิบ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 หิวก็ร้องทัก จิบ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 มีกินอิ่มท้อง จิบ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 นอนหลับสบาย จิบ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  แต่ความเพรียบพร้อมแลกมาด้วยอิสรภาพ นกน้อยเฝ้ามองเป็นนกน้อยในกรงทอง บินไปไหนมาไหนไม่ได้ จิบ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 
สระอู สระอู
อ่านคำเป็นทำนอง
ทายสิ ภาพนี้อ่านว่าอะไร
นกฮูก
ทายสิ ภาพนี้อ่านว่าอะไร
ปลูก
ทายสิ ภาพนี้อ่านว่าอะไร
อมยิ้ม
ทายซิ ภาพนี้อ่านว่าอะไร
ภูเขา
นกฮูกปลูกต้นอมยิ้มเต็มภูเขา
นกฮูกปลูกต้นอมยิ้มเต็มภูเขา
นกฮูก ปลูกต้นอมยิ้มเต็มภูเขา นกฮูก ปลูกต้นอมยิ้มเต็มภูเขา นกฮูก ปลูกต้นอมยิ้มเต็มภูเขา นกฮูก ปลูกต้นอมยิ้มเต็มภูเขา
นกฮูกปลูกต้นอมยิ้มเต็มภูเขา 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 นกฮูกปลูกต้นอมยิ้มเต็มภูเขา
นก ฮูกปลูกต้น อมยิ้ม เต็มภูเขา
สออะสะสะสะก็โอดอกดกดกด สะกดสะกดสะกด สนุกสะกด